มาเปิดไข่แล้วนี่ออกเลย
ไข่เลยวะ
เปิดไข่ เปิดไข่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเอาให้จับ
ใหญ่
ได้สองนี้นี่ครับ อันนี้ MR. DOG RED ครับอย่าลืมกดติดตามนะ เดี๋ยวเราเปิดได้ก่อน
แนวแนวแนว
แนวแนวจะได้แล้วครับสองลูก กูไม่กล้าเปิด ได้โอ้โหไอโอมได้ดีว่ะไอโอมได้กระจกว่ะ
กระจกอันเดียว
แป๊บนึงนะ
แต๋วทุกอย่างเลย
ถอยหน่อยถอยหน่อย เฮ้ยเงินเขาอ่ะเงินเขาอยู่เนี่ย
อ้าวก็แกหยิบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออว่ะนั่น ไปแกะให้ไหม ช่วยจะด้วย เดี๋ยวให้โอมันไปเนี่ย
ไอ้ผมไปนะครับดูดิจะได้ของดีไหม
ดูมันดูมันโชคจะแค่ไหน
จะแน่ไหน จะแย่แค่ไหนข้าวใส่ถุงไป
0 0
เอายีราฟใส่ถุง
0 0อันนี้ลูกคนเก่ง
ครับ
ได้น้ำแดก โคตรดีใจได้ตุ๊กตา
07
มานี่กูมากับดวงจริงป่าวะ กูอยากได้จักรยานจักรยานวะ
โอ้โห ได้น้ำเว้ยได้น้ำเว้ย เฮ้ย
09นี่09ได้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้ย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 
9 ได้นะ
what the heck เออถือว่าดีแหละมึงนะแล้ว ดู สถานีได้ดีขึ้น
เราได้ 12 บาท
โอ้ ของไอโอแม่งดีชิบหาย ครับก็ได้สองอันมาไม่รู้ว่าทำอะไร หวานได้อะไรวะ
เขาอยากได้เบอร์
เนี่ย
ตอนนี้ฟอนเหลือเงินเท่าไหร่
อยากได้ 202
หมดแล้วมั้งเนี่ยจักรยาน เล่นแค่นี้ เล่นจนหมดอ่ะ
เงินหมดตูดเลย
ไอ้เหี้ยเหลือ
เหลือไอ้เนี่ยเอาไปขาย
เอาไปวะ
ของน้องหวาน
เอาไปขายแม่งเลย ผมจะไปขายอ่ะผมจะไปขาย
โอเคนะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนนะ